พ่อค้าครับ ซื้อน้ำแข็งใสครับ
บ่ฮู้ครับ น้องซื้อมาให้
เอา ผมหมายถึงอันซื้อน้ำแข็งใสแหม
บ่ฮู้ครับ น้องซื้อมาให้เมื่อเช้านี่
เอา ไอ้ ข้อยถามว่าซื้อน้ำแข็งใสเด้อเดี๋ยวนี้แหม
เอา ก็ยังว่าบ่ฮู้ น้องซื้อมาให้เมื่อเช้านี่
แม่นมึงปึกหรือมึงจั่งใดเดี๋ยวนี้ เจ้าขายอิหยังตอนนี้
น้ำแข็งใส
เออ กะกูสิซื้อน้ำแข็งใสมึงเด้อเดี๋ยวนี้
เอ้า กูนึกว่ามึงถามกูว่าซื้อน้ำแข็งอยู่ไส
มันคือปึกแท้ โอ้ย แต่กะของขายน้ำแข็งใส เขาก็มาถามว่าซื้อน้ำแข็งใสแหม แล้วสิมาว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้อยู่
บ่ฮู้ น้องซื้อมาให้
กูละงึด บ่กินหัวมันดอก บ่ต้องขายดอกเด้อ พ่อค้าปึกปานนี้
เอ้า คือว่าจั่งซั้น โอ้ ถามบ่ตรงประเด็นคือจั่งใด